เข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ วันนี้เป็นวันดี บุญแรงกล้าที่ทุกคนเลื่อนมาพบกับอาตมา วันนี้อาตมาจะมาพาทุกท่านมารับฟังบทธรรมสั้นๆในหัวข้อที่ว่า ถ้าความสุขของเราขึ้นอยู่กับคนอื่น รอให้คนอื่นทำถูกใจเรา เราจะไม่มีวันมีความสุข คุณเคยรู้สึกไหมว่า เราพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นพอใจ เราพยายามพูดหรือทำสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น แต่ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน ใครบางคนก็ยังไม่พอใจเรา เราจึงเริ่มท้อ เริ่มเครียด และความสุขของเราก็หายไป ถ้าเรายังยึดความสุขไว้กับคนอื่น เราจะไม่มีวันพอ วันนี้เราจะมาดูว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาต และเราจะทำได้อย่างไร ทุกครั้งที่เรายึดความสุขไว้กับคนอื่น เรากำลังมอบอำนาจใจของเราให้คนอื่น เราพยายามทำตัวให้ถูกใจ พูดสิ่งที่คนอื่นอยากฟัง และทำตามความคาดหวังของสังคม แต่ความจริงคือ ไม่มีใครสามารถทำให้เรามีความสุขได้ตลอดเวลา เพราะคนอื่นมีความคิด ความรู้สึก และความต้องการของเขาที่อาจไม่ตรงกับเราตลอดไป เช่น เราอาจทำงานหนักเพื่อให้เพื่อนหรือหัวหน้าชื่นชม แต่วันหนึ่งเขาอาจวิจารณ์เรา หรือไม่เห็นค่าในสิ่งที่เราทำ ถ้าเรายังยึดว่า ฉันต้องให้เขาพอใจ ฉันต้องให้เขาชอบฉัน ความสุขของเราจะขึ้นลงตามคนอื่น ซึ่งนั่นคือทุกข์ที่เราสร้างเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะยึดถือ เมื่อเรายึดว่าคนอื่นต้องทำตามใจเรา หรือเราต้องทำให้คนอื่นพอใจ เรากำลังสร้างพันธนาการให้ใจเรา การปล่อยวางความคาดหวังจากคนอื่น คือการสร้างเสรีภาพให้กับจิตใจ เมื่อใจไม่ถูกควบคุมโดยคนอื่น เราจะรู้สึกสงบและมีความสุขได้จริง เช่นเดียวกับตัวอย่างชีวิตจริง ลองคิดถึงคนที่มีความสุข แม้ไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคน เขาเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่เหมาะสม แต่ไม่ได้ยึดว่าต้องให้ใครชื่นชม เขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความสุขภายใน เราสามารถเริ่มฝึกได้จากเรื่องง่ายๆ เช่น เมื่อมีใครวิจารณ์เรา แทนที่จะโกรธหรือเศร้า ให้เราเข้าใจว่า นี่คือความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์ของเรา เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร แต่เราสามารถเปลี่ยนใจเราเอง มองโลกด้วยความเมตตา และรู้จักคุณค่าของตัวเอง เช่นเดียวกับการทำงาน เราทำเต็มที่ ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาดี เพื่อให้คนอื่นพอใจ เราจะรู้สึกเบาใจ สบายใจ และมีความสุข แม้ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คนอื่นคาดหวัง สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องเข้าใจตัวเอง รู้ว่าความสุขไม่ขึ้นอยู่กับคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับใจเรา ใจที่สงบ ใจที่ไม่ยึด ใจที่ปล่อยวาง ใจที่เข้าใจธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง ใจแบบนี้จะมีความสุขได้อย่างแท้จริง ไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น เราไม่ต้องแข่งเพื่อให้ใครชอบเรา เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่เราทำเพื่อความดีของเรา เพื่อความสงบของใจเรา นี่คือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน ที่จะช่วยให้เราเข้าใจความสุขแท้จริง และนำไปสู่ชีวิตที่สงบ ปลอดภัยจากความทุกข์ ดังนั้น หากคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อเพราะพยายามให้คนอื่นพอใจ ลองหยุด หายใจ แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังยึดความสุขของฉันไว้กับใคร เริ่มปล่อยวาง เริ่มดูแลใจตัวเอง เริ่มสร้างความสุขจากภายใน คุณจะพบว่า ความสุขไม่ต้องรอใคร มันอยู่ในมือของเรา อยู่ในใจของเรา และคุณสามารถเข้าถึงมันได้ทุกเมื่อ ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ ทุกครั้งที่เราพยายามทำให้คนอื่นพอใจ เรากำลังมอบอำนาจใจของเราให้กับคนอื่น เราพูดสิ่งที่เขาอยากฟัง ทำสิ่งที่เขาคาดหวัง และแม้ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่ คนบางคนก็ยังไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา นี่คือความจริงของชีวิต การยึดความสุขไว้กับใครอีกคน เป็นสิ่งที่ไม่มีทางมั่นคง เพราะคนอื่นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อารมณ์ของเขาอาจดีหรือร้าย ความคิดเห็นของเขาอาจชอบหรือไม่ชอบ หากเราให้ความสุขของเราขึ้นอยู่กับความพอใจของเขา เราจะทุกข์ไม่รู้จบ เราจะเครียด จะวิตกกังวล และสูญเสียความสงบของใจไปโดยไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากความยึดถือ การยึดว่าคนอื่นต้องเป็นไปตามใจเรา หรือเราต้องทำให้คนอื่นชอบเรา คือเหตุแห่งทุกข์ หากเราปล่อยวางการยึดนี้ ใจของเราจะเป็นอิสระ จะสงบ และสามารถเข้าถึงความสุขแท้จริง ตัวอย่างชีวิตจริงเช่น คนที่อยู่ท่ามกลางความคาดหวังของสังคม เขาอาจถูกวิจารณ์ ถูกตัดสิน หรือไม่ได้รับการยอมรับ แต่เขายังคงสงบ ยังคงทำความดี เพราะเขาไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาตามใจคนอื่น เขาทำเพื่อความดีของตัวเอง ทำเพราะเข้าใจว่าความดีนั้นมีคุณค่าในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องพึ่งคำชมจากคนอื่น นี่คือความสุขที่เกิดจากใจตัวเอง เมื่อเรายึดความสุขไว้กับใจเรา เราจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น ไม่ว่าใครจะชม จะติ หรือไม่สนใจเรา เราจะยังมีความสงบ ความพอใจในตัวเอง และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเบาใจ สิ่งที่เราควรทำคือฝึกใจ ฝึกการปล่อยวาง ฝึกการไม่ยึดติด เริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น เมื่อมีคนติเรา แทนที่จะโกรธหรือเศร้า เรารู้สึกว่านี่คือความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์ของเรา การทำงานก็เช่นเดียวกัน เราทำเต็มที่ ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องเป็นไปเพื่อให้ใครพอใจ การฝึกใจเช่นนี้ทำให้เราสามารถรักษาความสงบได้ ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไร เราไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้ใครชอบเรา เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เราเพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่เหมาะสม ทำด้วยความตั้งใจ และทำด้วยสติ สิ่งเหล่านี้คือหลักธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอน การปล่อยวางไม่ใช่ความละทิ้ง แต่เป็นการเข้าใจความจริงของชีวิต เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไป เข้าใจว่าเราควบคุมคนอื่นไม่ได้ เราควบคุมได้เพียงใจเรา และเมื่อใจเราเป็นอิสระ เราจะพบความสุขที่แท้จริง ไม่ขึ้นอยู่กับคำชม ไม่ขึ้นอยู่กับความเห็นของใคร ความสุขนั้นเกิดจากการที่เราเข้าใจ การที่เราไม่ยึด การที่เราทำความดีด้วยความตั้งใจ ไม่หวังผลตอบแทน การฝึกใจเช่นนี้ไม่ง่าย แต่ทำให้เราเข้มแข็ง ทำให้ใจเราสงบ และช่วยให้เราผ่านทุกสถานการณ์ด้วยความมั่นคง ดังนั้น หากคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกทุกข์เพราะพยายามให้ใครชอบคุณ ลองหยุด หายใจ มองเข้าใจตัวเอง ถามตัวเองว่า ฉันกำลังยึดความสุขของฉันไว้กับใคร แล้วเริ่มปล่อยวาง เริ่มสร้างความสุขจากใจตัวเอง เริ่มทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยความตั้งใจ คุณจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้คุณเสมอ อยู่ในมือของคุณ อยู่ในใจของคุณ ทุกเวลาและทุกสถานการณ์ ความสุขแท้จริงนั้นไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องขึ้นกับใคร มันเกิดขึ้นจากใจของเราเอง ใจที่สงบ ใจที่ไม่ยึด ใจที่ปล่อยวาง ใจที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และใจที่เลือกทำความดีด้วยความตั้งใจ นี่คือเส้นทางของความสุขที่พระพุทธเจ้าสอน และคุณสามารถเริ่มเดินบนเส้นทางนี้ได้ทันที ทุกวันนี้ ทุกขณะ ทุกสถานการณ์ เมื่อคุณเข้าใจ คุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น แต่คุณจะสงบ เบาใจ และมีความสุขจริงๆ
เมื่อเรายึดความสุขไว้กับคนอื่น เรากำลังมอบอำนาจใจของเราให้คนอื่น เราพยายามพูด ทำ และแสดงออกตามที่เขาคาดหวัง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครสามารถทำให้เรามีความสุขได้ตลอดเวลา เพราะคนอื่นมีอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกของเขาที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เมื่อเราให้ความสุขขึ้นอยู่กับเขา ใจของเราจะสั่นคลอน ทุกข์จะเกิด ความวิตกกังวลจะตามมา เราอาจเครียด เราอาจหงุดหงิด และสุดท้ายเราเสียความสงบของใจไปโดยไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากความยึดถือ การยึดว่าคนอื่นต้องทำตามใจเรา หรือเราต้องทำให้เขาพอใจ คือเหตุแห่งทุกข์ การปล่อยวางการยึดถือนี้คือการสร้างอิสระให้ใจ เมื่อใจไม่ถูกควบคุมโดยความต้องการของคนอื่น ใจจะสงบ และความสุขจะเกิดจากภายใน ตัวอย่างในชีวิตจริง เช่น คนที่ทำงานหนักเพื่อให้เพื่อนหรือหัวหน้าชื่นชม เขาอาจพยายามเต็มที่ทำทุกอย่างให้ถูกใจ แต่วันหนึ่งเขาอาจถูกวิจารณ์ หรือไม่ได้รับคำชม หากเขายึดว่าความสุขต้องมาจากคำชื่นชม เขาจะทุกข์ แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าการทำงานของเขาเป็นการสร้างคุณค่าและความดีของตัวเอง ไม่ต้องรอคำชมจากใคร เขาจะรู้สึกเบาใจ สงบ และมีความสุขแม้คนอื่นไม่เห็นคุณค่า นี่คือความสุขแท้จริงที่เกิดจากใจตัวเอง เราสามารถฝึกใจได้ด้วยการสังเกตตัวเอง เช่น เมื่อมีคนวิจารณ์เรา แทนที่จะโกรธหรือเศร้า เราเรียนรู้ว่านี่คือความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์ของเรา เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร แต่เราสามารถเลือกเข้าใจ เลือกที่จะสงบ เลือกที่จะไม่ยึดติด การทำงานก็เช่นกัน เราทำเต็มที่ ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาดีเพื่อให้ใครพอใจ สิ่งนี้ทำให้ใจเราไม่หวั่นไหว เราจะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความสงบ ความมั่นคง และความสุขที่แท้จริง สิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้จักตัวเอง เข้าใจคุณค่าและความดีของเรา รู้ว่าใจของเราสามารถสร้างความสุขได้เอง ใจที่ไม่ยึด ใจที่สงบ ใจที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง ใจแบบนี้จะมีความสุขได้ทุกขณะ ไม่ขึ้นอยู่กับคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น เราไม่ต้องแข่งขันเพื่อให้ใครรักหรือชอบเรา เราเพียงทำความดีด้วยความตั้งใจ ทำสิ่งที่ถูกต้อง และทำสิ่งที่เหมาะสม การฝึกใจเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทุกความพยายามจะทำให้ใจเข้มแข็ง เบาใจและสงบ ความสุขแท้จริงเกิดจากการปล่อยวาง การไม่ยึดติด และการเข้าใจว่า สิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้น สิ่งใดดับไปก็ต้องดับไป เราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ แต่เราควบคุมใจเราได้ การทำความดีด้วยความตั้งใจ ไม่หวังผลตอบแทน เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ใจสงบ และมีความสุขได้จริง หากคุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อเพราะพยายามทำให้คนอื่นพอใจ ลองหยุด หายใจ และถามตัวเองว่า ฉันกำลังยึดความสุขของฉันไว้กับใคร จากนั้นเริ่มปล่อยวาง เริ่มสร้างความสุขจากภายใน เริ่มทำความดีด้วยใจสงบ คุณจะพบว่าความสุขไม่ต้องขึ้นกับใคร อยู่ในมือของคุณ อยู่ในใจของคุณ และสามารถเข้าถึงได้ทุกขณะ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ นี่คือหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจใจของตัวเอง และเข้าถึงความสงบ และความสุขที่แท้จริง
เมื่อเรายึดความสุขไว้กับคนอื่น เรากำลังมอบอำนาจใจของเราให้คนอื่น เราพยายามทำตัวให้ถูกใจ พูดสิ่งที่เขาอยากฟัง และทำตามความคาดหวังของสังคม แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถทำให้เรามีความสุขได้ตลอดเวลา เพราะคนอื่นมีอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ หากเรายังยึดว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับเขา ใจของเราจะสั่นคลอน เราจะวิตกกังวล และทุกข์จะเกิด พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากความยึดถือ การยึดว่าคนอื่นต้องเป็นไปตามใจเรา หรือเราต้องทำให้เขาพอใจ คือสาเหตุแห่งทุกข์ การปล่อยวางความยึดนี้ คือการสร้างอิสระให้กับใจ ใจที่ไม่ถูกควบคุมโดยคนอื่น ใจที่สงบจะเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ตัวอย่างชีวิตจริงเช่น คนทำงานที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนหรือหัวหน้าชื่นชม เขาอาจทำเต็มที่ แต่เมื่อไม่ได้รับคำชมหรือถูกวิจารณ์ หากเขายังยึดความสุขกับคำชมเหล่านั้น เขาจะทุกข์ แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าการทำงานคือการสร้างคุณค่าและความดีของตัวเอง ไม่ต้องรอคำชมจากใคร เขาจะสงบ เบาใจ และมีความสุขแม้คนอื่นไม่เห็นคุณค่า นี่คือความสุขที่เกิดจากใจตัวเอง การฝึกใจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น เมื่อถูกติเตียน แทนที่จะโกรธหรือเศร้า เราเข้าใจว่าคนอื่นแสดงความคิดเห็นของเขาไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อตอบสนองใคร แต่เราสามารถเลือกสงบ เลือกไม่ยึดติด การทำงานก็เช่นเดียวกัน ทำเต็มที่ ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาดีเพื่อให้ใครพอใจ สิ่งนี้ทำให้ใจสงบ มีความมั่นคง และความสุขที่แท้จริงเกิดจากการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การเข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องเกิด สิ่งใดดับไปก็ต้องดับ เราควบคุมใจเราได้ แต่ควบคุมคนอื่นไม่ได้ การทำความดีด้วยความตั้งใจ ไม่หวังผลตอบแทน ทำให้ใจสงบ และเข้าถึงความสุขได้จริง
หากเรารู้สึกเหนื่อยหรือท้อเพราะพยายามให้คนอื่นพอใจ ลองหยุด หายใจ มองเข้าใจตัวเอง ถามว่า ฉันกำลังยึดความสุขของฉันไว้กับใคร แล้วเริ่มปล่อยวาง เริ่มสร้างความสุขจากภายใน เริ่มทำความดีด้วยใจสงบ เราจะพบว่าความสุขไม่ต้องรอใคร อยู่ในมือเรา อยู่ในใจเรา ทุกขณะ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ นี่คือหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจใจตัวเอง และเข้าถึงความสงบ ความสุขที่แท้จริง ใจที่สงบ ใจที่ไม่ยึด ใจที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และใจที่เลือกทำความดีด้วยความตั้งใจ คือความสุขที่มั่นคง แท้จริง และยั่งยืน
ความสุขที่ขึ้นอยู่กับคนอื่นเป็นความสุขที่ไม่มั่นคง เมื่อเราพยายามทำตัวให้ถูกใจ ทำสิ่งที่คนอื่นอยากให้เราเป็น เรากำลังยกอำนาจใจของเราไปอยู่กับเขา เราพยายามพูด ทำ หรือแสดงออกเพื่อให้เขาพอใจ แต่ความจริงคือ คนอื่นมีความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถทำให้เรามีความสุขได้ถาวร หากเรายึดความสุขไว้กับเขาใจของเราจะสั่นคลอน ทุกข์จะเกิด ความวิตกกังวลจะตามมา เราอาจหงุดหงิด อาจท้อ และเสียความสงบของใจโดยไม่จำเป็น พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากความยึดถือ การยึดว่าคนอื่นต้องทำตามใจเรา หรือเราต้องทำให้คนอื่นชอบ คือสาเหตุแห่งทุกข์ การปล่อยวางความยึดนี้คือการสร้างอิสระให้ใจ ใจที่สงบและไม่ถูกควบคุมโดยใคร จะเข้าถึงความสุขแท้จริง ตัวอย่างชีวิตจริงเช่น คนทำงานที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้หัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานชม เขาอาจทำเต็มที่ แต่เมื่อไม่ได้รับคำชมหรือถูกวิจารณ์ หากเขายังยึดความสุขกับคำชม เขาจะทุกข์ แต่ถ้าเขาเข้าใจว่าการทำงานคือการสร้างคุณค่าและความดีของตัวเอง ไม่ต้องรอคำชมจากใคร เขาจะสงบ เบาใจ และมีความสุขแม้คนอื่นไม่เห็นคุณค่า นี่คือความสุขที่เกิดจากใจตัวเอง การฝึกใจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่น เมื่อถูกติเตียน แทนที่จะโกรธหรือเศร้า เราเรียนรู้ว่านี่คือความคิดเห็นของเขา ไม่ใช่ความจริงสมบูรณ์ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อตอบสนองใคร แต่เราสามารถเลือกสงบ เลือกไม่ยึดติด การทำงานก็เช่นเดียวกัน ทำเต็มที่ ทำด้วยความตั้งใจ แต่ไม่ยึดว่าผลลัพธ์ต้องออกมาดีเพื่อให้ใครพอใจ สิ่งนี้ทำให้ใจสงบ มีความมั่นคง และความสุขเกิดจากการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การเข้าใจว่าสิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องเกิด สิ่งใดดับไปก็ต้องดับ เราควบคุมใจเราได้ แต่ควบคุมคนอื่นไม่ได้ การทำความดีด้วยความตั้งใจไม่หวังผลตอบแทนทำให้ใจสงบและเข้าถึงความสุขได้จริง นอกจากนี้เราสามารถมองความทุกข์ที่เกิดขึ้นรอบตัว เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร เมื่อเราตระหนักถึงความจริงนี้ ใจเราจะเบา ไม่ยึดติด ไม่ทุกข์เพราะคำชม ไม่ทุกข์เพราะคำติ เราจะอยู่กับปัจจุบัน ทำความดีด้วยความตั้งใจ รู้จักคุณค่าของตัวเอง เข้าใจว่าความสุขอยู่ในใจของเราไม่ขึ้นอยู่กับใคร เมื่อเราฝึกใจแบบนี้เป็นประจำ ใจจะเข้มแข็ง สงบ และมีความสุขได้ทุกขณะ ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นอย่างไร เราไม่ต้องแข่งเพื่อให้ใครชอบ เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง เราทำเพื่อความดีของเรา เพื่อความสงบของใจเรา นี่คือหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าที่จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิต เข้าใจใจตัวเอง และเข้าถึงความสงบและความสุขที่แท้จริง ใจที่สงบ ใจที่ไม่ยึด ใจที่เข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่ง และใจที่เลือกทำความดีด้วยความตั้งใจ คือความสุขที่มั่นคง แท้จริง และยั่งยืน ทุกครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ลองหยุด หายใจ มองเข้าใจตัวเอง ถามว่าฉันกำลังยึดความสุขของฉันไว้กับใคร จากนั้นเริ่มปล่อยวาง เริ่มสร้างความสุขจากภายใน เริ่มทำความดีด้วยใจสงบ ความสุขแท้จริงอยู่ใกล้เราเสมอ อยู่ในมือเรา อยู่ในใจเรา และสามารถเข้าถึงได้ทุกขณะ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์
ก่อนอื่น ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามาฟังคลิปนี้ การที่ท่านตั้งใจฟังจนถึงตอนนี้ คือการให้โอกาสตัวเอง โอกาสใจของตัวเอง ในการเรียนรู้และเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราฟัง สิ่งที่เราเข้าใจไม่ใช่เพียงคำพูด แต่คือหลักธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่ชี้ทางให้เราเข้าใจความจริงของชีวิต เข้าใจใจของตัวเอง เข้าใจความสุขที่แท้จริง หลายครั้งในชีวิต เราพบว่าความทุกข์เกิดจากการยึดติด การยึดว่าคนอื่นต้องเป็นไปตามใจเรา การยึดว่าความสุขต้องขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว หรือความเห็นของคนอื่น พระพุทธเจ้าสอนให้เราปล่อยวาง เข้าใจความจริงว่า สิ่งใดเกิดขึ้นก็ต้องเกิด สิ่งใดดับไปก็ต้องดับ ไม่มีสิ่งใดคงทน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราละทิ้งชีวิต แต่คือการเข้าใจชีวิต การเข้าใจตัวเอง และการเข้าใจธรรมชาติของใจ
เมื่อเราปล่อยวาง ใจจะสงบ ความเครียดจะลดลง เราจะพบความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร ไม่ต้องรอคำชม ไม่หวังคำยกย่อง สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราควบคุมได้ คือใจของเรา การฝึกใจเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มจากการสังเกตตัวเอง เริ่มจากการรู้ว่า เมื่อใจทุกข์ เรากำลังยึดอะไรอยู่ เมื่อเราตระหนัก เราสามารถปล่อยวาง ไม่ยึดติด และเลือกทำความดีด้วยความตั้งใจ เราจะพบว่า ชีวิตที่สงบ ชีวิตที่มีความสุข ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใคร แต่เราต้องเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีตอบสนองต่อโลก ตัวอย่างในชีวิตจริง คนที่ไม่ยึดติดกับคำติชม ทำสิ่งที่ถูกต้องด้วยความตั้งใจ แม้ไม่ได้รับคำชม แม้ไม่ได้รับการยอมรับ เขายังคงสงบ เขายังคงมีความสุข เพราะเขาเข้าใจว่าความสุขแท้จริง เกิดจากใจ ไม่ใช่จากใคร การเปลี่ยนตัวเองไม่ได้ง่าย แต่ทุกครั้งที่เราฝึกใจ ทุกครั้งที่เราปล่อยวาง เรากำลังสร้างเสรีภาพให้ตัวเอง กำลังสร้างความสุขให้ตัวเอง และกำลังเข้าใกล้ความสงบอย่างแท้จริง ดังนั้น หลังจากที่ท่านฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตจริง สังเกตตัวเอง ปล่อยวางสิ่งที่ยึดติด ทำความดีด้วยความตั้งใจ และจำไว้ว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่ในใจของเรา อยู่ที่การฝึกตัวเอง อยู่ที่การเข้าใจ และปล่อยวาง ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่สละเวลามาฟังคลิปนี้ ที่ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้ เปลี่ยนแปลง และเข้าใจความจริงของชีวิต การฝึกใจเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง แต่ทุกก้าวเล็กๆ ทุกการเข้าใจ ทุกการปล่อยวาง คือความก้าวหน้า คือความสุขที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านสงบ เบาใจ และมีความสุขในทุกขณะของชีวิต ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันในช่วงเวลานี้ และขอให้ทุกท่านนำธรรมะไปใช้ เพื่อชีวิตที่สงบ ชีวิตที่มีความสุข และใจที่เข้มแข็ง ทุกวัน ทุกเวลา ทุกสถานการณ์ ความสุขนั้นเกิดขึ้นได้จากใจของเราเอง เพียงเราเข้าใจ เพียงเราปล่อยวาง และเพียงเราทำความดีด้วยความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง